ปัญหาน้ำเสียและกลิ่นควันที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงาน เป็นเรื่องที่กระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ด้วยการริเริ่มของปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม นายวิทูล สีมาโชคดี ทำให้เกิดโครงการอุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรม มีการประกอบการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การที่โรงงานเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวมีบันได 5 ขั้นของการพัฒนา อันประกอบด้วย Green Commitment ความมุ่งมั่นที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยสื่อสารภายในองค์กรให้ทราบ Green Activity หรือปฏิบัติการสีเขียว ที่เริ่มดำเนินกิจกรรม เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Green System การมีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ ทั้งการติดตามและได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับ Green Culture ทุกคนในองค์กรจะให้ความร่วมมือจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กร และระดับสูงสุดคือ Green Network ที่มุ่งขยายเครือข่ายไปยังคู่ค้า และพันธมิตรให้เข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียว
การเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวนี่นะฮะหลักใหญ่ใจความก็คือการพัฒนาตนเอง ด้วยการปรับปรุงกระบวนการผลิตการเลือกใช้วัตถุดิบทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเพื่อให้อุตสาหกรรมเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
วันนี้ประเด็นเด่นอุตสาหกรรมพามาที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง เพื่อมาดูโรงงานที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานโครงการอุตสาหกรรมสีเขียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงงานนี้กันนะคะว่าเขาจะมีวิธีการจัดการอย่างไร การนำระบบหม้อต้มไอน้ำที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น แทนที่การใช้น้ำมันเตาอย่างในอดีต แต่สามารถหล่อเลี้ยงโรงงานทั้ง 14 บริษัทในเครือ หรือการนำระบบ Reuse Water มาใช้ในบำบัดน้ำเสีย ที่ช่วยให้สามารถนำน้ำเสียกลับมาใช้งานได้ใหม่ไม่น้อยกว่า 400 คิวต่อวัน เป็นตัวอย่างหนึ่งของการดำเนินการตามนโยบายอุตสาหกรรมสีเขียว
อุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาเริ่มทำนะฮะจริงๆแล้วเราทำมานานมากเลยนะครับตั้งแต่ปี 2501 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดพลังงานในโรงงานนะครับลดของเสียในโรงงานนะครับแล้วก็ลด น้ำการใช้น้ำในโรงงานเนี่ยเรามี target ที่จะต้องลดน้ำนะครับและลดพลังงานเนี่ย ประมาณ 4-5% เลย
ผู้บริหารยูนิลิเวอร์เปิดเผยว่า อุตสาหกรรมสีเขียวในระดับ 4 ให้ความสำคัญกับผู้บริโภค โดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ผู้บริโภคเนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมถึง 68% เรามาเน้นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะยกตัวอย่างเช่นเรามีผงซักฟอกนะฮะเราก็พยายามผลักดันไปอย่างมากเลยให้ใช้ผงซักฟอกสูตรเข้มข้นนะครับเพราะผงซักฟอกสูตรเข้มข้นใช้ปริมาณสารเคมีในการผลิตน้อยกว่าแต่มีประสิทธิภาพในการซักล้างที่ดีกว่าด้วย
นับตั้งแต่เริ่มโครงการอุตสาหกรรมสีเขียวถึงตอนนี้ พิสูจน์แล้วว่าทำให้สัดส่วนของโรงงานที่ถูกต่อต้านร้องเรียนจากชุมชนต่างๆ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมลดลงทำให้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน มีความเข้าใจที่ดี และยอมรับระหว่างกันมากขึ้น